บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า พันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 22 เดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง ดาวที่ส่องแสง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 12 ถึงข้อ 16 นะครับ พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 12 ถึงข้อ 16 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนี้พวกที่รักของข้าพเจ้าเมื่อท่านเชื่อฟังทุกเวลาฉันใด ท่านทั้งหลายจงอุตส่าห์ประพฤติเพื่อให้ได้ความรอด ด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นฉันนั้นไม่ใช่เฉพาะเมื่อข้าพเจ้าอยู่กับท่านเท่านั้น แต่จงยิ่งประพฤติให้มากขึ้น ในเมื่อข้าพเจ้าไม่อยู่ด้วยเพราะว่าพระเจ้า เป็นผู้ทรงกระทำกิจอยู่ภายในท่านให้ท่านมีใจปรารถนา ทั้งให้ประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ จงทำสิ่งสารพัดโดยปราศจากการบ่น และการทุ่มเถียงกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่ถูกติเตียน และไม่มีความผิด เป็นบุตรที่ปราศจากตำหนิของพระเจ้าในท่ามกลางพงพันธุ์ที่คดโกงและวิปลาส ท่านปรากฏในหมู่พวกเขาดุจดวงสว่างต่างๆในโลก จงยึดมั่นในพระวาทะแห่งชีวิต เพื่อข้าพเจ้าจะมีที่อวดในวันของพระคริสต์ว่าข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งเปล่าๆและไม่ได้ทำงานโดยเปล่าประโยชน์ คุณผู้ฟังครับผมมีโอกาสได้เดินทางไปยังเมืองเมืองหนึ่ง สิ่งแรกที่ผมสังเกตเห็นในเมืองนี้นั่นก็คือสถานที่เล่นการพนัน ถัดมาก็คือร้านขายกัญชา ร้านสำหรับผู้ใหญ่และก็ป้ายโฆษณาขนาดยักษ์สำหรับพวกทนายที่ฉวยโอกาสจะหาเงินจากความตกต่ำของผู้อื่นนะครับ ผมเคยเดินทางไปเมืองที่มีอบายมุขหลายแห่ง แต่ที่นี่ดูเหมือนจะตกต่ำลงไปอีก คุณผู้ฟังครับ แต่อารมณ์ของผมก็สดชื่นขึ้นเมื่อได้คุยกับคนขับรถแท็กซี่ในช่วงเช้าของวันถัดมา และคนขับแท็กซี่ก็เล่าให้ผมได้ฟังว่า ผมจะอธิษฐานขอพระเจ้าทุกวันให้ส่งคนที่พระองค์อยากจะให้ผมช่วยเนี่ยมีโอกาสได้มาพบผมเช่นคนที่ติดการพนันโสเพณี คนจากครอบครัวที่แตกสลาย ได้เล่าปัญหาของพวกเขาให้ผมได้ฟังทั้งน้ำตาผมจะหยุดรถผมจะฟังเขาและผมก็อธิษฐานเผื่อพวกเขานี่คือพันธกิจของผมคุณผู้ฟังครับ หลังจากอธิบายเรื่องที่พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกที่ล้มลงในบาปของเรา อัครทูตเปาโลก็ได้ท้าทายผู้ที่เชื่อในพระเยซูในขณะที่เรากระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับและยึดมั่นในพระวาทะแห่งชีวิตคือพระกิตติคุณเราจะเป็นบุตรที่ปราศจากตำหนิของพระเจ้าในท่ามกลางพงพันธุ์ที่คดโกงและวิปลาสผู้ปรากฏดุจดวงสว่างต่างๆในโลก ให้เราเป็นเหมือนกับคนขับรถแท็กซี่คนนั้นนะครับที่นำแสงแห่งพระเยซูเข้าไปในความมืด คุณผู้ฟังครับ นักประวัติศาสตร์คริสโตเฟอร์ดอสันได้กล่าวไว้ว่าผู้เชื่อในพระคริสต์จำเป็นต้องดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อเพื่อที่จะเปลี่ยนโลกนี้เพราะการดำเนินชีวิตเช่นนั้นประกอบไปด้วยความล้ำลึกแห่งโลกฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นขอให้เราได้ทูลขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะทรงช่วยให้เราสามารถมีชีวิตที่สัตย์ซื่อในฐานะคนของพระเยซู ผู้ที่จะส่องแสงสว่างของพระองค์ไปในที่ที่มืดมิดที่สุดในโลกใบนี้ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า วันนี้คุณจะจดจ่ออยู่ที่พระคริสต์มากกว่าความชั่วร้ายของโลกได้อย่างไร และคุณจะส่องแสงของพระองค์ในละแวกบ้านใกล้เรือนเคียงของคุณได้อย่างไรในวันนี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นแสงสว่างของโลกผู้ทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากความมืดและขอพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ส่องแสงสว่างไปยังผู้คนอีกมากมายที่อยู่ในความมืดเพื่อจะได้พบกับแสงสว่างของพระองค์จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันที่สำคัญนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยนะครับผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 18 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทางมีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานั จากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป